ที่เลย เลยทีแจ้ง เขาไปขี่รถลงว่ะ
ย่างแล้ว
ย่างลงไปอย่างชิวๆสบายดี FC ทุกคนวันนี้มาพบกับแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนแล้วก็
มันก็สูงแห่งแต่ว่าอยู่เนี่ย
อาริต้าสาวผมยาว
สาวผมยาวสูงเลยเกิดเพิ่นกัน
เปลี่ยนซะเกือบหายก็ใช่
บ่ยันล้ม
โว้ยันล่มนี่แล้วหยุดเกิดหมดเลยนี่
หยุดแล้วมันใช่คักเลยเฮ้ย
<laughs>
กำลังสั่งมานะ
เชื่อเมียแน่นี่นะ
ยายไหม อ่ะทุกคนนะ
เอา นะ
เราจะเข้าเรื่องเลยนะจ๊ะเพราะว่าจมกับอลิตาว่าแม็ตตี้บ่มีคลิปลงเลย
แล้ววันนี้เราก็จะไปถ่ายคลิป
แล้ววันนี้เราก็จะ <laughs> ลงตลาดนะคะ ลงตลาดไปซื้อ
แนวกิน
กุ้ง มาตำ
กุ้งอีกแล้ว
กุ้งอีกแล้ว
ตำกุ้งโมแม่นซะบ่
เอาก็เบิ่งหลายอย่าง
จุ้ยจะได้กะโอ้ยค่อยห้าค่อยเมื่อยแต่เช้า พาเขาไปห้องหมอเนี่ย รำคาญแห่งคำเนี่ย
กินได้
เออ
อ่ะ
ยังด่านเขาเนี่ย
ขิงชาเนาะเห็นไหม
ไป
ขนาดเพิ่นพวนใช้ของแพงๆได้อลิตาใช้ของแพง
เนี่ ยเขาไม่ได้ทาผิวไป2 เดือนละ
อ่ะทุกคนเราจะลงตลาดเลยเนาะเราจะไปเบิ่งของกินที่ตลาดว่า มันจะมีอะไรแน่บ่มีคลิปลงเลยบ่ได้ไปใส่เด้อชีวิตโอ้ยใช้ชีวิตแบบ บ่มีค่าเลย
มือขาดไปเลย
บ่มีความหมายเลยอลิตา มาสิแบบ ตื่นมาเฮ็ดกินแล้วก็ลงตลาดลงตลาดขึ้นมาเฮ็ดกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เฮ็ดกินอีกตอนแรกแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังทุกคนเลย
ตอนนั้นก็ดีแล้ว ตอนนั้นก็ยังดีแล้ว
แบบรู้สึกแบบว่าบ่ได้ไปใส่แล้วก็บ่ได้
ดีแล้วที่มีนางเห็ด
ไปใส่แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนคันห่างหายไปโดนก็โอ้ยตายโลดป้าได้ลูกนี่คัก ได้คุบลูกแล้ว
คอยน่าจะเป็นคนถ่าย
เหรอขนาดชั่วมือนี่บ่มีหยังค่าจนยังบ่ถ่ายเลย
ขอยก็ได้ลงคลิปแล้วแหละใช่คลิปเจ้า <laughs>
กำลังสิลงนี่เด้กำลังสิถ่ายนี่ฝนก็สิตกแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวพุกเมื่อในทางฟ้าค่ะ เดี๋ยวดูทางฟ้าเฮาฝนสิตกแล้วต่ำเฮาสิต่ำแถวเดินนี่แหละได้ความคิดค่ะมันแจ้ง
ตำ ตำฝนตก
ต่ำฝนตกหำเด้สร้างตังซื้อฟ้าใส่ฝนตกหำมาหลีเนาะ นางดอกจำปาเพิ่น เอาดอกจำปานี่ได้
เอาสักดอกไหม เอาไหมลันอีดอก
อีดอก อีดอกลันไม่ลงนำกันเลยเลย
ก็ลงมากันบ่ดี
บ่ได้บ่อ่ะ
บ่ได้
ไป
ไปรถ
ได้บ่
ถือไปรถ
ไป
ซื้อกาแฟกินนะ
บ่เอาไปไปจับ
ไป เราจะลงสองคนนะทุกคนอารัน จะเป็นคนอะไร เป็นคนไม่ดีเลย มาละ
สวัสดีเด้อ FC เด้อเฮาก็มีเวียกของเฮา
พี่ไป
โตไปเฮ็ดเวียกโตเลย
ไปไหม เราจะไปกันสองคนนะคะ เดินตลาดตอนจังโมงเฮ้ยนี่ค่ะ
ตอนแรง
ตอนแรงแล้ว
ตลาดแรงจ้ะ
ฝนก็สิตกหำ นางจำปา
ยังดอกหนึ่งดิ
เด้ หอมเนาะ
หอมอะไร
อ่ะทุกคนหอตลาดเราจะถ่ายต่อค่ะจะซื้ออย่างแน่เพราะว่าอุ้ยตื่นงัว
อุ้ย
มื้อนี้เบิ่งหนังตะเวนนะคันเฮาบ่ไปใส่ค่ะ เมื่อคืนนี้หาจน11 โมงแหละชวนกันเบิ่งหนังที่บ้าหมู่อยากนอนแล้วเว้ย ปะทุกคนเฮาจ้ะ ถ่ายต่ออยู่ตลาดเนาะ ทุกคน กล้วย
วีเท่าไหร่
ใหญ่ค่ะกะลี
เออบ่วีเนาะเขาของหยังก็
เครือหนึ่ง 50,000
เครือ
50,000
50,000มันมีจักวีเลยนะเบิ่งคุ้มบ่
เฮาก็กินบ่ทันเลยนี่ค่ะ
โอ้ยไปแค้นเนี่ยในเฮือนน่ะ
มากล้วยยังสารค่ะ
กล้วยน้ำคือกันแต่ว่า อิหยัง
ฮะ งามเลยเอาบ่เอาไปนี่บ่
เอาแบบไรเอาแบบไรแบบเครื่องแบบ
เหลืองค่ะเนาะเอาตัวนี้แล้ว
อาสา
มีจักเครือ
โอ้เจ็ดหวีผู้ประจำพิเศษได้ลูกพิเศษให้ลูกได้หัน
เอา เอามากระนักเลยเนี่ย
ว่า
เมื่อวานเห็น บ่าวนะมาเขายังได้เครือละ64หวีเอ้ย
เออเจ้า
บ่าวยังบ่าวเตียงทองหรือบ่าวยังมาวาน
เอาไปเลย
FC มาซื้อซอยบ้านนี่ก็ได้ 60
มันก็นักแล้วเฮ้ย
ให้ไพ่เอามือให้ก่อนให้อารันลงมาเอา
อืม
เขาไม่ได้ขี่รถมาดิ
โน่
เออ อารันขี่รถถีบมาเอา
หิวก็ได้
นี่ก็ได้ยาหิ
มาสิเออคนท้องเขาไม่
นี่
ให้ลิตาหิว
ให้หิวจ้า
เออผู้ช่อง
บัดจิเมื่อก็เลยจึงมา
วิว
โหยเออแล้วจังสิมาเอาปลาไว้ให้ก่อน
หิว ให้อารันเท่าไหร่มาเอาค่ะ
ใช่ให้รันมาปะวัน
ก็นี่มันมาเอา
มา
เออเป็นยังไม่ได้ลืมในพักแล้วเขามาเอาอย่าว่าลูกเขาบ่มา
อืม
เฮ้ยชวนเรามากินนี่ยังบ่มาเอาอย่างนี้วะเนี่ย
ลืมในพักแล้วก็ยังมาเอา
ขอบคุณไหม
อันแน่นางน่ะมางอกมาก
ไปเบิ่งพัก
เออได้ใส่
มา ขายมางอกออกมา
บ่มีได้อข้าวต้มข้าวเต็มเพิ่นนะ
มันหายไปใส่ไปละ
มันเบิดไปยังลง ไม่มีค่ะทำไมต้อง ไม่เปิดแฟลชก็ได้มั้ง
อืมอยากได้จะเปิดแล้วก็เปิดซะ
100,000
บ่มีอย่างใด
ไม่มีอะไรเลย
เงียบค่ะเลยเฮาลงมาค่ำพอหรือเปล่า
ถามนะพอคนสิโตะอีหยัง
คนเอ้ยอลิตาแข็งแรงจำได้ผม วีเอ้ยกล้วยเครือหนึ่ง แม่นบ่ โอ้
เซ่แล้วเซ่แล้ว
อลิตา อยู่คนเดียว ฝากหน่อยเด้อดิว้าโถ ว่าจะไปซื้อกล้วยผัดได้กล้วยซ้ำ ดูสิเออก็ใครก็ตัวนั้นเนาะ
ก็บ่มีผู้มาบ่
เออ เอาตัวไม้ให้เออก็ได้ละเออสิไปต่ำ เบิ่งดูในตู้แล้วค่ะหาจะซื้อกุ้งเนาะทุกคน ซื้อกุ้งจุ่มจุ่มจิ้มจิ้ม พี่ตามาเบิ่งในตู้แล้วค่ะ ตา มาดูสิ นี่ยำ
เราขายแบบสิแบบ
เออเลิศคืออย่างนี้ นี่ แบบครบสุดในเครื่องดาดเลยนะ ยำสองอย่างนี่เสร็จเลย มือนางกับโยนี่
แบบเราแกะให้ค่ะเอาไปกินอยู่บ้านเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ โอ้มีเค้กน้ำพร้อม เอาปูมาวะ
เอา
สุกเนาะ มากินได้ดิบ
บ่ได้กินโดน
เด้ เลือกเอา
ทงละโลบ่ทง2 โลนี่ ทงหนึ่งก็พอ
เอาทงเดียวก็พอแล้ว
กระโดนละบ่นี่ฮะ
เบิ่งหัวกุ้ง ประมาณ2 เดือนที่แล้วด้วย
วันเสาร์เครื่องเขาวันเสาร์
เอองามงามงาม
เลือกเอา
ให้เลือกอีก
บ่จุ๊บให้ก็ได้
เอ้ย
เอาให้เออเราก็ได้แต่อยากได้ตัวใหญ่
อ่ะ มันก็ตัวใหญ่อยู่ นี่กุ้งมาใหม่
บ่เห็นแต่ดนละ
ไปปักเสร่ไปอยู่ปักเสร่
เอื้อยจะเป็นสาวปักเซแล้ว <laughs> แม่ค้าพากันท้วงนะเออ
นิดหน่อยก็ซื้อนะ
ทุกคนพักไว้ก่อนเนาะเฮาก็ได้หลายอย่างเติบได้แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเบิดหั้นนะคนก็หลายนี่อลิตาห้อยไว้ต้องแน่งนี่ <laughs> ขึ้นไปแล้วเฮาจะ จดแต่ละรายการเฮาสิจื้อราคาอยู่บ่เลยนี่ คนนี้จ้ะ หลังจากเฮาซื้อเครื่องแล้ว
มันเอาบ่ไปซะ
โอ้ถ้า
แต่
บ่เมื่อกี้นี่หมูหนังเด้
เราได้อะไรเยอะแยะนี่ค่ะนี่เฮามีของกินเอามีมาคั่วกินนะตัวนี้
หนังก็ยังบ่ได้
ผักคั่วผักรวมมิตร โอ้ได้เรื่องอยู่เด้ฉันเนาะหัวนี้กินอย่างเดียว <laughs> หลังจากเขาซื้อแล้วเขาขึ้นเมื่อบ่ได้นะทุกคน
อร่อยจริง
ฮะ
ฮะ
อร่อยมาก
บ่ชิม บ่ชิมมึง
<laughs> ไปไปไปเอาแอกันอยู่ เฮาก็ได้คนมารับของช่วยนะคะ นี่คือคนขับรถเราเอง
ตามทางสิ
อย่าซ้ำประวัติไม่รถเคยเหยียบตีน <laughs> ลิตา
ชื่อบ่ข้างใด
<laughs> เต็มรถเลย <laughs> มากล้วยก็จักพากันซื้อให้ยังละบัดนี้ ขนอกสวนในกระผลตรงห้ามเฮา
ออกสวนไปค่ะ เนาะ
คุณแม่ดิฉันเนาะ
ออกไปเบิดเนาะ เพราะว่าอยู่นี่จักที่หยัง
เฮ้ย เอาขึ้นรถ ออกสวนมีดูสิต่ำอยู่พี่เป็นแม่ด้วยสะ อ่ะมีแต่ชุมเฮานี่แล้วก็ไปน้ำกันเลย ไปกินอยู่พุ่นแหละ
เอามาเขียวไปมันเขียว
เขียว ไปชวนน้องๆหานอนอยู่ในให้เป็นไข่บ่ลืนอะไร
บัว
จัก นอนอยู่ เราจะออกสวนเนาะทุกคนเปลี่ยนแผนแล้วทำอีทว่าอ่ะลิตาจ้ามาแน่ <laughs> เนียนได้ขนมแล้วลืมมันเอื้อย ทำอีทว่าเฮาสิต่ำอยู่นี่แต่ คิดฮอดแม่เนาะ ให้แม่จำไม่คิดอีก
ฮะ แม่นว่ากินฮอดเลย
หัวใหญ่แห้งอะไร
กินฮอดเลย
โมแมน กินสองคนจะสิแบบไหนมีแม่ตาละใครแน่
เวลากินฮอดแม่
หลายคน
แม่ให้แม่ตำให้กินเลย
แม่มีคนเอากิน บ่มีหมู่นะทุกคนมีแต่สองคนนี่อลันก็บ่ได้นั่นปานใด
แม่ซื้อโซดาพร้อม
โอเค ซื้อโซดาโอ้เขาได้เขาเบิดหลายเติบแล้วนี่มันต้องได้จด รายการครั้งนี้ว่าใช้เงินนี่ไปเท่าไหร่แล้ว อลิตาว่าเอามาผ่านอีป่ามื้อนี้เลย
ไป นี่ เฮาได้ใส่ พยา
สั่งกุ้งในผู้มาแน่เลยอลิตากล้วยเอาเป็นเครือเนาะเถอะอลิตา
เป็นเครือเด้เฮาแบบซื้อฝากหมู่ฝากคู่เพื่อผู้อื่น
ฝากไว้ พอเท่านำเด้
เพื่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้
เอาออกส่วนเลยนี่ค่ะมีแต่เฮาแบ่งไว้อยู่พี่ประมาณ โอ้มันอยากสุกแหละเฮากินสิบ่ทันแหละ
สอง ได้ทัน
เนาะไป
เฮาสิไปนอนพุ่นบ่วะ
เขาจะออกสวนเลยเนาะทุกคนนอนพี่แหละเบิ่งหนังกัน
เออ
เมื่อคืนนี้บ่ได้เบิ่ง
ไม่เฒ่าเลยขึ้นฮอนเฮา
<laughs> จะไม่เมื่อไง
มาแต่บ้านแต่มาบ่เห็นนอนนำไม่เฒ่าเลย บ่ขึ้นฮอดไม่เฒ่าบ่
แบบโลกขี้น้อยใจนะคุณยายน้อยใจมาก พาทุกคนเจ
หนึ่งในนั้นก็เฮาแหละ
อกันอยู่สวนเนาะมันจะเอาเครื่องออกสวนเลย
มีวะ
หืมบอกล้วยบันอันดงเห็นนี่แหละ
นี่
<laughs> เอากินเลย ฮอสวนแล้วจ้าทุกคน
ตัวกำลังจำ
คุณแม่ขยันจังเลย
เราจะเอา มาตัด
จ้าสบายดี
<laughs> เอาซื้อ
นมไปละ
กุ้งกระปูมาต่ำเนาะทบิดว่าสิพากันกินอยู่เฮือนโอ้ย
ยังอ๋อเฮ้ยชึ่ง
นั้นเอานมมาหน่อยนั้น
ย่าอะไรคุณฮอดคิดฮอดอีแม่
กินกับนมกับแซ่บเลย
โอ้กันแนวมันด้วย
แม่นบ่เป็นอยากให้แม่ตำบ่
<laughs> คิดฮอด อลิตาอีแม่อู้ทัน <laughs> โอ้ยคิดฮอดแม่ย่าแหละไปชวนดีกว่า <laughs> คิดฮอดให้เราตามให้กินด้วย
นอนให้แม่ตั้มให้กิน
หัวใหญ่แห้งลีสองคนเดียวนะ ยังกินกล้วยกับช็อกโกแลต
ทำยัง
โลดแม่จะตำให้กินมีแต่เกียมทุกอย่างให้แม่
ตามข้าวปุ้นกับกรุ้งค่ะเฮาสิเตรียม
เผ็ดเผ็ดเด้อ
บ่เฮ็ดเพชรนี่กินแบบ
เตรียมทุกอย่างให้แม่เครื่องโคกเครื่องปรุงข้าวโคก
นี่นะ เอา ใส่นี่
อ๋อย่าให้ตำเองเลยซะ
อ้าว
หัวใหญ่อีกติ
ชั่วก็เป็นอะไร
อลิตายังไปเตรียมเอาอันเครื่องอัน
ก็จำซัว
มาเฮ็ด กล้วยกินกับช็อกโกแลตเขาคุยแล้ว
โอ้ยมันสิเป็นภาษาหรอก
อลิตาเอ้ย
มันเบิดอะไรนี่นะไม่ได้ครับ
ยกไปไปตักเอามา
คุยเลย อลิตาโอ้คิดได้แนวใด ห้ามคุยจนอิ่มเลยเบิดมากนึงเลยเฮ้ย เขาแบ่งไว้อยู่เฮือนอ้าวหมากมันตึงคักได้เซฟ
มันสั่นมันบ่ถึง
บ่เดี๋ยวสิทอดให้กิน มีน้ำมันอยู่
อ้าวเดผลมาแล้ว
ไม่รู้ว่าบ่กล้วยแซ่บนะ
เออ
ทอดกล้วยใส่อันแป้ง
มีแป้งอยู่มีแป้งอยู่เดี๋ยวสิทอดให้กิน
แป้งกรอบ
ไปคุย
อารันกับพ่อเฒ่า
สิเป็นหยัง
ไม่เฒ่าไปใช่สะ มีดิมซิมแท้
คุยในของมันสิเป็นหยัง
อ่ะทุกคนพัก
นี่พ่อเฒ่านี่
พี่
พ่อเฒ่าพี่
พ่อเฒ่ากับพ่อเฒ่าน้ำสิโอ้ยเจ็บแขวแมงเด้เนาะ
กินบ้างมันเข้ากันบ่
เอา
โว้ยจะมากินกล้วย
กินกล้วยน้ำล่ะ
กินกล้วยชะนาว เข้ากันได้
ป้านมเพิ่นกะ
ฮะขึ้นลาแล้วจ้ะ
แซ่บมันบ่
นมพัน
ชอบไหม
แซ่บมันบ่
ฮะ
นมพันปี
เซฟนะ
แกะเจาะดูนมพันปีฮะ
มีสบออยู่มินิมาร์ทเฮานี่ค่ะช็อกโกแลตนี่ค่ะ
บ่มี
แล้วก็ว่าบ่สังเกตบ่เห็น
200,000 ปลาย200,000ปลายพุ่นแหละ
จอแม่ลัน
กับหนึ่ง
ฮะ
แพงอยู่นะ
จอนม
แพง
มีจอ
หืม
อ่อน
เจ้าเตรียมเครื่องอันตำให้แม่แล้วแม่สิเฮ็ด
มาบ่เห็นซ้ำ คิดฮอดคุณแม่ติ <laughs> หัวใหญ่แห้งเลย
จะใครจะให้ แม่ตามให้
ป้านี่นะ
อืม
ว่าทุกคนเราจะไปเตรียมเครื่องตำก่อนเนาะเดซิซีมมัน
ปาดดู เจาะปากเลย
ซีมสูตรอาริตากินกล้วยกับช็อกโกแลต
ไปแล้วงะออกแล้ว คุยเอา
<laughs> สูตรมันตะปักเซ่เพื่อนเนี่ย
สูตรมาแต่ห้าง
ฮะหันได้
ห่านพาไปซื้อ
นี่
หัน
มาจ้ามาจ้าเดี๋ยวเราจะ
อุ้ย ไม่ใส่
เตรียมเครื่องตำต่อ ไว้สิเซาอาริตาไว้สิกินโซซะเนาะอ้าวไป
ออกกันเลยวะ
ฮะ
ช็อกโกแลตกับนมเอา
เอา
ช็อกโกแลตกับอัน
ช็อกโกแลตกับกล้วย
หวานก็หวานเลย
นูเทลล่า
โอ้ยยันถึงมือกันมาเย็นมา
เป็นไร
เออ
รู้สึกแบบเจ็บแขวแมงค่ะนะ
อืม
นี่เขาต้องเห็นแบบนี้
ชิมป่ะ
เออชิมบ่ใส่ร้ายนะ
อุ้ย
ผู้เห็นแบบนั้นบ่ เออ
แบบนี้บลูพี่
หยิบเลยส่วนเอาบ่หยิบแล้วได้นะ
จะเคลื่อนไหนแหละ
นี่เนี่ยมันขัก
โอ้โหเรา
คือขี้ไก่
กินก่อนลูกกินกันก่อน กระยา
กินกินกิน
ช็อกโกแลต
มันข่าวคันมีแครกเกอร์นี่ให้ข่าว
บ่
บ่ยัง
เขามีถั่วจริงครับ
ถั่วยัง
เข้าครับแทบแทบ นี่ตัดภาพมาตอนนี้เราก็จะเตรียมแกะกุ้งเหมือนเดิมนะคะ นี่ที่ประจำของเรา อันนี้ก็คือปูม้าเอ้าปูม้าบอกอย่างวะ อุ้ย
คลิปจะสิลายนาทีที่ขันตัดแล้ว
เนาะบอกได้ปลาเลียวเลยเฮ้ย
บอก
เออ สิตัดให้ยังเฮาบ่ได้ว่าอย่างผิด
นะ เอาผิดลงเลย
เออผิดลงเลยเห็นคือคำสีวะสุกคำสีเลย จนหมูปากกาเขานำบ่ บอกแบบนั้นมาเฮากระถ่ายเรียวๆเลยนะทุกคน มันจะบอกคันคันค่ะตอนเด้นี่เราจะแกะกุ้งแล้วเราก็จะเอาหัวมันไปทอดคือเก้านะทุกคน อันนี้คือเวียกประจำของแมตตี้เนาะตามเธอใดแมตตี้ต้องได้แกะกุ้ง <laughs> พอแมตตี้ตำบ่เป็นแมตตี้ก็สิช่วย เฮ็ดอุปกรณ์เกี่ยมเครื่องตำเนาะ ป้าปูมานี่ถงเท่าใดเฮ้ย
ทำไมทำไมหัวตัวนี้
ฮะ เพิ่นสิปล่อยคลิปเนาะทุกคน เยี่ยม
เดี๋ยว
มาสปอยก่อนแหละ
เดี๋ยวจะปล่อยเลย
<laughs> สปอยก่อน <laughs> เพิ่นถ่ายคลิปเมื่อวานเมื่อซืน
ว่าเฮามาบ้านสาวอาริตา
โอ้มันคือเหลื่อมเฮ้ย
กูได้ติดตามเขาเนี่ยสี่มื้อคืน
<laughs> ไปแล้วบัดติดตามให้แม่แน่ติ
เออ
ว่าแม่ซื้อโทรศัพท์ไหม
ไปติดตามเขาเนี่ยสี่มื้อคืนสี่มื้อมาสามนี่คือเด็กน้อยนะ
เออ ป้าตัวแมงวันคือหลายเด้อเฮ้ย
ไปเห็นจะทางหนาบ่
หึ
ลมดี
บ่นะมันไปยังบ่ได้ขนเครื่อง
อ้าวเขาก็แค่ล่างอยู่หันแล้วก็เห็นอยู่หันเลย
ข่อยสิปรุงแป้งเตรียมไว้ทอด
โหคุณแม่สิโทษ คุณแม่สิโทษกล้วยให้กินเนาะเนี่ย สิพากันอยากเข้าอยู่บ่มีพากันกินต่ำก่อนเลย เดี๋ยวแกะกุ้งก่อนนะจ๊ะ แฟมแฟมโอ้ยตากีฬาแท้ผู้เดียวนี่ ฮะ เป็นต่ำเองเลยนะ ผู้เดียวได้นี่
บ่แม่นผู้เดียวมีหลายคนสิกินอยู่
ดิตาตาใหญ่กระทง <laughs> ญาติกันนะช่วงนี้ เป็นต่ำเองของเพื่อนอีกตั้งห้าอันนี้ต่ำให้แม่เท่า แล้วก็คุณแม่จะตำอีกตั้งหาก อันนี้คือซุปตัวนี้ค่ะ สามคกอันนี้ค่ะ
หกตำ
ซุปแน่น้อยนึงดิบแน่น้อยนึง
แม่ตำหลายเนาะบ่กินหลายเนาะ
อันนี้จะสุกๆจ้า โหคุณแม่ทอดกล้วยก็จนแล้ว
เอาจ้องให้
ทอดกล้วยก็เสร็จแล้วค่ะจงไหนเอ่ย
นั่นๆตัวหลังเลย ตัวคุณ
ใส่ขิงอลิสตาโอ้ยไม่ตีทอดหัวกุ้งดา
ไม่
ไม่ ไฟแห้งนะทุกคนซีออกน้ำกับทันเด็ก ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ไปว่าบ่ได้นะ
มะนาวบ่ใช่นี่บ่
ตัวนี้คือเชียวว่าไหม้ทอดตำหลังส่วนมันจะเอาลงในไฟแห้งๆไฟฮ้อนมากเลย
เอาใส่จานเลยเนาะไปบอกนะมันก็เจื่อยลงหมดเลยเนาะเพราะมันน้อยเดียวนึง
<laughs> ต่ำให้ไม่เท่า นี่คือลิ้นเครื่องขน้อยนี่แหละ <laughs> เห็ดกระเจาะกระแจะอยู่
ไม่ข่าวเราบ่กินหรอกเผ็ดทุกคนให้หมากหนึ่ง
ไม่เท่าบ่กินบ่กินเผ็ดบ่กินเค็มบ่กินหวานบ่กินจาง
กินหวาน
กินหวานบ่กินส้ม
บ่ใส่มะนาวหลายคน
กว่า
เขาสิของตำจ้ะตำสุก ตำหวานไหมคะ
ตำหวาน
บ่แซ่บแล้วตำ
พ่อเฒ่ากินน้ำชุ่มเฮาพี่พ่อเฒ่า
กินน้ำเจ้า
แน่ไม่ได้ <laughs> บ่ได้กินนะ
ไม่ถามมาทั้งดีได้กินผู้เดียวนะ
ซีมเบิ่งมักบ่ซีมซะก่อน
กินเบิดอยู่บ่
ดีใจ
เอาซีมซะก่อน
ที่เบิกก็กินบ่เกินสองบ่วงดอก
ซิมเลย นี
พอบ่เค็มนัวหวานพอบ่
่ มีมื้อนี้พี่มีปูม้านะทุกคนพิเศษมาก
พอบ่ เค็มใส่อีกบ่ใส่กระปุ้นอีกบ่
โอ้ยอยากกินสีมืออลิตานี่เนาะ
มันยังได้ฟินเนาะ
เพิ่นประเทศดิบๆซะ กระดิบบ่ปานไหนเพิ่นเฮ็ดแบบสำลาเนาะทุกคน
เรื่องนั้นแล้วคู่เดียว
คือทำลายเอาดูเลย
เกือบโอ้ยบ่ได้สำลาเลยแหละนะ
อะไร
เพิ่นอาบน้ำร้อนให้มันซื่อๆหน่อยนึง
ไม่เอาผักเอา
เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องก่อนนะทุกคนแล้วจะแม่ตีจะถ่ายต่ออีก อยู่บนเก่าบนเดิมบ้านสวนเหมือนเดิมนะคะ ตัดภาพมาตอนนี้ของนางก็เสร็จแล้วเรียบร้อย อร่อยไหมนะ ชิมได้ปะ
ไม่ได้มันดิบ
<laughs> นางชิมให้เบิ่งดูสีมือตัวเองค่ะ
ทำยังไง
ที่ผ่านมากินแต่สีมือแม่ <laughs> เนินนางสีอัพสตอรี่ใช่ไหม
ขอถ่ายก่อนนะ
นี่อันนี้โคกที่สาม <laughs> สามคนกินกับสามรสชาติบนนี้ฮึ นี่ของเขาสิใส่ผักโตกใหญ่ๆเลยจ้า <laughs> แมตตี้จะโซหัวกุ้งให้ดูนะ <laughs> ดำปลื้ดปลือเลยทุกคนทำไมมันเป็นอย่างนี้ ตอนเอาลงทวิตนะไฟมันแห้งนะทุกคน ไม่น่ารักเลยอ่ะ กุ้งเราไม่น่ารักเลยอ่ะ ดูสิ มันดำอยู่หน่อยนึงนะทุกคน กินได้อยู่กินได้อยู่เนี่ย เป็นแนวกินสิได้กินข้าวแรงอยู่มันนี่ ส่งสิอิ่มเลยแท้
คนมันเมื่อแล้วอ่ะ
คือบ่เห็น กินมาปะคุณแม่ตำครกที่3แล้ว จบบริบูรณ์ ไปเจอกันอยู่หน้าบ้านนะทุกคน
เดือนนี้งานหมันน้องตุ๋ยวะ
แม่นบ่ กินเบิ่งดูเฮ้ย โซเบิ่งดูโซให้ FC เบิ่งดู
มาจ้า
กินให้ดูหน่อย
ซิมจ้า
สาวจำปาตำมัก <laughs> ก็ชื่อว่าตำมักหุ่ง
ตำข้าวปุ้นจ้า
สาวจำปาตำทะเล นี่มันมีทะเลนะเนี่ย ทำไมมีมักทั่วเนาะเพิ่นก็ถามอยู่เอาบ่เอาบ่เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นบ่เอา
หมูบ่หูเนาะ
หอมเปรย์ยังบ่เฮ้ย
เด้
ยังแต่การมันเนาะ <laughs> คักอะลี
<laughs> ก้านมาหาละแซ่บ
แม่นใช่บ่ เพิ่นจงให้
พอจงแนวแซ่บไว้ให้เด้อค่ะ
เลย
จริงเนี่ย
<laughs> น้ำลายแตกนำเด้
ดูเผ็ดๆเด้อนี่เด้อเนี่ย
ฮึบ ผมพอนำ ยังไม่ได้กลืนช้ำ คุณแม่ว่ายังไงเนาะเมื่อกี้ <laughs> ก็อร่อยนะ
ก็อร่อยอยู่นะ จางนิดนึงคุณแม่
จางนิดนึงอลิตาบ่กินเค็ม บ่กินปุ๊กไปสิซะ
คุณแม่ชอบเข้มข้น
สีมือนางเองแน่ๆตำเองกินเองแซ่บเองจ้า
ผักน้องก่อน
ผักแป้น ผักแป้นผักแป้นป้าเบิร์ดอะไรไม่เท่ากินเก่งอะลิ
ใบกระเทียมจี
พ่อเฒ่าสด
เก่ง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 เบิร์ดเลยได้จานเพิ่น
พ่อเฒ่าสดเอาสดเอาไปแล้ว
คิดว่าสิบ่เบิร์ดเนี่ยค่ะ
โอ้ยกระเบิดเดี๋ยวบ่เคยทำ
แซ่บบ่
แซ่บ
นานกินน้ำจุเฮาอีกบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยพ่อเฒ่าเดี๋ยวเอามาเนี่ยกินบ่ได้
นาน เบิร์ดเสยสุเพิ่นสองเท่าเพิ่นคนละจาน
เหรอ
เจอกันอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคนเตรียมก่อน เสร็จแล้วนะเนี่ย
ต้องทำ
จานสุดท้ายแท้
ฟังจากเสียงยวกแล้วก็ น้ำลายแตก <laughs> คุณแม่ย่าคือเก่า <laughs> กินฮอตแม่พอดิ <laughs> หัวใหญ่แหงดี
คิดถึงแม
คิด่ถึงคุณแม่จังเลย
ขึ้นมา เดี๋ยวเอาก่อน
สุดยอดสุดยอด
เอาใส่ก่อน
หอมเปรย์อีก
ฝีมือใครคะ
ฝีมือใครเอ่ย มิด <laughs> ขนาดบริกินเลยไม่เท่า <laughs> มอยความผมมือเลย <laughs> ฝีมือไพ่ไม่เท่าแซ่บๆค่ะ
จะฝีมือไหม
<laughs> เหยียดแข่งกินเลยนะเพิ่น หอมเปรย์ใช่ไหม
ไม่ใส่เลย
เรียกว่าใส่เบอร์เลย ตามมา
เนาะ
ที่โท กินเค็มหน่องบ่เฮ้ย เปียกเลิศๆเนาะยัดปบผลเด้บึ้มบึ้มบึ้มมา <laughs> กินวันทันอิ่มซ้ำป่ะวะ โอ้นางนะกะ จะได้กินไหมวันนี้ จะได้กินกี่โมง ป้าเจอกันหน้าบ้านว่าสิบถ่ายแล้วแหละคุณแม่ซีมแล้วนุ่น สุดยอดไหม สุดยอดตลอดเลย
เอา
ซีมก็ซีมจ้ะมาจ้ะ กุ้งเน้นๆนะทุกคนนี่มือนะอนุญาตขออนุญาตใส่มือ แซ่บแล้วก็ บ่เคยปรุงใหม่จะเถอะ
ดีแล้วเนาะ
พอดีเลย เคยส้มอีกบ่แม่เอาส้มอีกบ่
บางหน้ามันหมดอะไรไหน
เปิดแฟนทำยังแม่ยิงมาพี่
หมดแล้วค่ะ
เอา มือพี่ถ่ายคลิป
หมดบางนาวแล้วค่ะ
ได้บ่ เบิดเข้ามาแม่ เขาก็ไปถือมาอยู่เรือน เดี๋ยวแหละ <laughs> นี่เราก็มาถึงที่อยู่ที่กินแล้วนะ
อันนี้ซี ซิมจานของคู่แข่งเนาะ
ซิมซีมือคุณแม่ คู่แข่งเลย <laughs> อีคู่แข่งอี มันต้องมีกรรมการ อย่าเด้เห็นเด้ต้องงันๆว่ะ
ต้องพูดความจริงค่ะลูก
ก็อย่าง
เอ๊
ต้องพูดความจริงค่ะลูก
เลี้ยงคนจนใหญ่เลย
จะไม่ผิดศีลค่ะ
เอาก็ห้องหมักของเฮาก็ต้องว่าของเขาเสร็จ
ต้องพูดความจริงว่าเป็นยังไงลูก
นี่สีมือคุณแม่ตา
ก็อร่อยนะแต่สู้หนูไม่ได้อ่ะ
อือหือ
นี่เอามาเบิ้งดูจานขึ้นนะมาใกล้ๆกันพี่เลยเฮ้ย
แล้วไป
มาพี่มานั่งพี่
หน่อยกินนี่เพี้ย
นี่นะพี่มาพี่
เออนะอืม
นี่ นี่กับอลิตามีสีสันเลย
อืม
<laughs> เยอะกันดีเลย
อร่อยคนละแบบค่ะ
มาจ้าทุกคน
มาเด้อมาเด้อ กินทอดกล้วย
ขอเนี่ยเอาค่ะคุณเด้อ
ทอดกล้วย
เปิดอันที่สอง
ตำ สับๆ เคยพลาดนะทุกคน ตำในเมนูรัก ตำซินดาซินดาหาโดนแล้วเด้
อืมมื้อน่ะจะกินได้
บริกินอยู่สวนหะนะ <laughs> เมื่อคืนนี้ไปกินจังไหนเนาะ
ใช่ไหมก็
มาจ้าทุกคนเอ๋ย ถ้าทอดหัวกุ้งหนูจะขายออกไหมเนาะ <laughs> ดำปิดปีเลย สิบพากันอยากเข้ากับปานนี้แหละ สุเพิ่นยังบ่มานะไปทางไหนนะ <laughs> พอโดยนำเก็บไม่ดู
มาเด้อพ่อดอยเด้อมาเด้อ
มันไหล
ต้นอันนั้นเนี่ยอลัน
แซมแซมแซมตัดพามาตอนนี้มันก็ดึกแล้ว เราก็กินโอ้มีแต่แนวสมๆมานี้เนาะ จะได้เข้าห้องน้ำก็คืนได้เด้
ยังไม่ทันกินข้าวซ้ำ
มันบริสมเลยเนี่ยยังบริกินข้าวสิเอาต้มไก่มากินอยู่เฮือนเนาะท้องให้ยังบบก เฮาก็จะได้ปิดคลิปนะจ๊ะทุกคนตำกันเบิดแล้วเฮาบริทายตอนกินเบิดเนาะอันนั้นก็เข้ามาแล้วพอเข้ามาแล้วอันนั้นเข้ามาแล้วยังแต่เฮาสามสาว คุณแม่แล้วก็อลิต้าแล้วก็แมตตี้เองค่ะ
มื้อนี้แปลกเนาะ
เป็นจังเลย
อลันอยากเมื่อแฮงจนถิ่มรถให้
เพิ่นสิเมื่อยเพิ่นคือกล้อง
ขับมือเอง
โบ่แหละมันจะใช้กล้องไหมแหละ อย่ามัน <laughs> จนทิ่มรถนะทุกคน
ปกติบ่อลีเอาล้อบ่ให้ขับได้รถเพิ่นนะ
แล่นน้ำหลังรถพ่ออีกนี่ฮะเนาะ แปลกๆเว้ย
มาหลักลมผู้สาวจ้ะ
เนาะ ดึกดื่นกับบ่นอนได้
เจ้าพลับแบบบ่ได้ยินเสียงหยังอีก
นี่ เนาะ
เอิ้นเม็ดเม็ดก็ยังบ่รู้มันล่มง่ายแท้มัน
แม่นี่ต้องสัมภาษณ์แล้วแหละ เรือมันนอนเนาะ
จะต้องคุ้นโทรศัพท์
บ่เห็น <laughs> เรือมันเชื่องบ่หรือว่า iPhone มันมีบอลเชื่องบ่ทุกคน
นี่
บ่ได้
เขาเคยเสื่องอยู่
แน่
<laughs> อยาก
<laughs> โอ๊ยว่าสิปิดคลิปให้ว่าไปเลยนะเมื่อนี้ นอนอเมริกาแหละ <laughs> ทุกคนสำหรับคลิปนี้เมตี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมตี้ในเด้อที่สำคัญเบิ่งโฆษณาซอยเมตี้เน่เพื่อเอาสิได้ระดมเงิน
สงสารลูกในท้อง
ไปเกิดลูกเด้นี่ โอ้เกิดลูกนี่ก็แพงเลยทุกคนเลยเขาเที่ยวไปหาหมอนี่เทื่อละ
พอแล้ว ไม่พูด
เอออะซะแต่แพงอะหลี แพงสำหรับเฮา ก็แพงอะ
เดือนละ 2,000 บาท
เออ2,000 บาทกว่าอีกเผลอๆค่ากินอีกอะนะเออ
2,000 3,000
เผื่อกินอยากตัวอีก
แต่เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งดอกเนาะ
เดือนหนึ่งไปเทื่อนึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนพาอุดหนุนเมตี้เนี่ยเด้อฮะ
บ๊ายบาย
อุดหนุนบ๊ายบาย
ไม่ใช่เงียงข้างเลยติ เออเปิดออกยังเห็นบ่เปิดแล้วบ่เห็น
ว้า เห็นคักแหละ
เห็นนะ
กินอิ่ม